ยักษ์ใหญ่เคเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะคะ ตอนนี้นะคะคืออยู่ในเดี๋ยวต้องลงเรียกก่อนนะคะเพราะว่า จริงๆต้องแมคโครไม่ใช่หรอจอดอยู่ มันเป็นริมตลิ่งถ้าจะไปทำบล็อกข้างขวา ยังผมไม่เสร็จไม่ไม่เลยจริงๆพี่สาวนะ ไม่ใช่พี่สาวเรา พี่สาวของคือซื้อที่ ทำไม แม่ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงหัวแหลมนี่มาตรงนี้ตัดตรงนู้น ว่าแล้วถ้าแม่โครยังแบบนี้ ต้นหนุนก็มีคนด่า ผักหวาน หวานบ้านนะไม่ใช่หวานป่า อ๋อ เขาไหวเขาปลูก ขายที่ ขายที่เสร็จก็เป็นของเจ้าของที่หมดแล้วนะคะทีนี้ก็เป็นเทก็คือขายเป็นแบบเจ้าของที่หมดแล้ว รุนไม่หมดแต่ต้องหาที่อยู่ไม่ได้เลย จริงๆคลองน้ำต้องอยู่ตรงนู้นต้องถมตรงนี้ถมข้างล่างให้หมดเลย ถมมาเยอะเลย แต่กล้องไม่มีที่อยู่หาแมคโครยืมไม่ดีกว่า อันนี้ไม่รู้ว่าแม่โจเขาเช่าที่เช่าอะไรหรือเปล่า ที่เขาเอง แค่นี้นะน่าจะเขตแล้วแค่นี้แต่ว่าแต่ถ้าเข้าก็ไม่หาที่ยืนใหม่ไกลๆก่อน ถ้ามันนะคะมุดก่อน ก็ ไม่มุดไม่ได้หรอกเพราะว่าตรงนี้มันคือที่เขาเขตน่าจะแค่นี้น่าจะแค่ตรงนี้แล้วก็แค่ตรงนี้ตรงนี้ก็คือเนี่ยแค่เสาเนี่ย เราจะล้อมไป ฝุ่นเกระกรังเลย เอาดินมาเท อะไรเรานะ เขาจะทำเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นบ้านขาย ปลูกบ้านขายเป็นล็อกเป็นล็อกนะคะ งั้นต้องสามุดมาน้าแกก็ไปตรงนู้นตากล้องสามุดมาทางนี้ เฮ้ย น่าจะเขตแค่ตรงนี้เลย จริงๆอะนะ ดู จริงๆร่องน้ำตรงนั้นแล้วมันมันมันเซาะมาถึงเนี่ยมันเซาะมาไกลมาก มันก็จะใช้แมคโครมาอันนี้อีกทีนึง จะร้อน จริงๆที่เขามาถึงแค่ไหนเนี่ยงงไปหมดอะ อ่ะรอก่อนนะคะ ตอนนี้ กล้องหลบแดดหลบฝนหลบลมก่อนไม่ใช่หลบแดดหลบฝน ย้ายมานี่ย้ายมานี่ ย้ายมานี่ค่ะย้ายมานี่เลย